คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่เวลาที่คุณกำลังจะมีความรักหรือคุณจะมีแฟนเนี่ยคุณรู้สึกลึกๆว่าคุณกลัวที่จะต้องผูกมัดหรือผูกสัมพันธ์กับใครแต่คุณก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่คุณรู้สึกว่ามันน่ากลัวมันไม่ดูหวานหรือดูมีความสุขแบบที่คุณเห็นคนอื่นๆเขามีกันคุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่คุณรู้สึกแบบนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้ครับวันนี้ผมจะบอกครับว่าสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยกลัวการผูกมัดหรือกลัวการมีความสัมพันธ์มันมีอะไรบ้างและวิธีทางแก้เนี่ยมันคืออะไรมาเริ่มกันเลยครับสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยกลัวการผูกมัดข้อที่1นั่นก็คืออดีตที่มันฝังใจคุณอยู่ครับอดีตที่ฝังใจเนี่ยมันมีหลายรูปแบบครับแต่หลักๆแล้วมันมาจากการที่คุณเนี่ยถูกคนที่คุณรักหรือไว้ใจมากๆหักหลังครับซึ่งมันอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณเขาอาจจะไปมีคนใหม่เขาอาจจะหลอกใช้คุณหรือเขาอาจจะทำให้คุณไว้ใจเขาและเขาก็หักหลังคุณหรืออาจจะเป็นพ่อแม่คุณที่เขาทะเลาะกันและแยกทางกันและมันส่งผลกระทบกับคุณทำให้คุณรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันก็คงจะเป็นแบบนี้คุณเชื่อมันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเนี่ยแหละความรักในอุดมคติของคุณหรือเพื่อนคุณที่คุณไว้ใจเขาแต่เขาก็ทำให้คุณผิดหวังและคุณก็ต้องเสียใจซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ครับมันส่งผลให้คุณเนี่ยกลัวเวลาที่คุณต้องไว้ใจใครเพราะฉะนั้นคุณจะไม่กล้าไว้ใจใครแบบ 100% ครับคุณเหมือนจะให้ใจเขาแต่ว่าคุณก็จะเผื่อ save ตัวเองไว้ด้วยเพราะคุณกลัวว่าเขาจะหลอกใช้คุณอีกหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณอีกซึ่งวิธีทางแก้นะครับก็คือผมอยากให้คุณเข้าใจอะไรบางอย่างครับว่าคนเราเนี่ยเวลาโดนหลอกมาหรือโดนทำให้ผิดหวังอะไรมาเราก็มักจะคิดว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราเขาก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงอะครับคนที่คุณเจอ100คนที่ผ่านมาชีวิตคุณ100คนเนี่ยเขาก็มีนิสัย100แบบครับไม่เหมือนกันเลยซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาหักหลังได้แม้กระทั่งกับคนที่ดีกับเขาแต่คนอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เขาดีกับคนคนหนึ่งได้แม้คนคนนั้นจะหักหลังเขาซึ่งคนแบบนี้มันก็มีคนที่ทำแย่ๆกับคนที่ดีกับเขาก็มีเยอะครับแต่คนที่ทำดีๆกับคนที่แย่เขาก็มีเยอะเช่นกันเพราะนั้นคุณต้องเข้าใจครับและพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกตัวเองว่าคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆการที่คุณเผื่อใจไว้ save ตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าบางทีการที่คุณมีคนคนหนึ่งที่คุณไว้ใจได้ 100% เนี่ยมันก็ดีกับคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองมองอีกแบบนึงดูครับและข้อที่2ครับก็คือคุณเนี่ยมีมุมมองว่าความรักเนี่ยมันเป็นด้านลบมากกว่าด้านบวกซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะมองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามความรักเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามีความสุขความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเดินหน้าต่อไปแต่ในมุมมองของคุณเนี่ยความรักมันไม่ใช่แบบนั้นความรักในมุมมองของคุณทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นภาระมันเป็นความเบื่อหน่ายมันเป็นความอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในด้านลบและการที่คุณมองแบบนี้มันเลยทำให้คุณหนีจากความรักนั่นก็แปลว่าคุณหนีจากความผูกพันหนีจากการผูกมัดต่างๆและเวลาที่มีใครเข้ามาชีวิตคุณแน่นอนครับว่าคุณก็จะรักษาระยะห่างกับเขาถึงแม้ว่าคุณอาจจะชอบเขานะแต่เมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังถลำลึกคุณก็จะหนีออกมาตลอดเพราะคุณกลัวใจตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือผมอยากจะบอกครับว่าความรักที่คุณเจอมาหรือความรักที่คุณเคยเห็นมาใช่ครับมันอาจจะเท่ากับความเจ็บปวดแต่ว่าความรักที่คุณกำลังจะเจอมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ผมเข้าใจครับว่า สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนได้ง่ายๆ แต่ผมกำลังจะบอกว่าการที่คุณใช้ชีวิตอยู่ความกลัว กลัวว่าจะโดนนู่นโดนนี่โดนนั่น มันทำให้คุณไม่มีความสุขกับปัจจุบันที่คุณอยู่ครับ เพราะฉะนั้นครับลองปล่อยมันดู ผมเชื่อว่าคุณอาจจะเคยลองปล่อยมันแล้ว แล้วมันก็เจอความผิดหวัง ผมอยากจะบอกครับว่าชีวิตคนเรา มันก็เจอความผิดหวัง เศร้าเสียใจเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นการที่คุณกลัวอยู่แบบนี้ มันไม่ได้ทำให้คุณหนีสิ่งเหล่านี้พ้นครับ และมันยิ่งทำให้คุณเจอสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นอีก เพราะฉะนั้นครับลองดูครับ ลองใช้ชีวิตโดยที่ปล่อยสบายๆชิลๆดู มันอาจทำให้คุณมีความสุขขึ้นก็ได้ และข้อที่3ครับนั่นก็คือคุณไม่อยากจริงจังกับใครครับ มันไม่ใช่ว่าคุณอยู่คนเดียวได้นะ แต่มันคือคุณเหงา แต่คุณไม่อยากมีแฟน คุณสนใจนะที่จะคุยกับคนคนหนึ่งคุณชอบเขา คุณรู้สึกดีกับเขา แต่สุดท้ายคุณก็ไม่จริงจังกับเขา หรือเวลาให้เขาคุยเรื่องอนาคต หรือคุยเรื่องสถานะกับคุณ คุณก็คิดที่จะบ่ายเบี่ยง เพราะคุณไม่อยากจะจริงจัง ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ และเวลาที่คุณให้ใจใครมากไป คุณก็จะเป็นฝ่ายทิ้งเขาและหนีออกมาตลอด เพราะคุณกลัวว่าคุณจะเจ็บ นี่แหละคืออาการของคนคนหนึ่งเวลาที่ไม่อยากจะจริงจังกับใคร คุณอยากจะชอบคนคนนี้ คุณอยากจะรู้สึกดีกับคนคนนี้ คุณอาจจะคุยอยู่หลายๆคนอาจจะเจ้าชู้ด้วย แต่คุณก็ไม่อยากจริงจังกับใครอยู่ดี นี่แหละครับก็คือสาเหตุของการที่คุณเนี่ยกลัวที่คุณจะต้องผูกมัดหรือผูกพันกับใคร ซึ่งถ้าหากคุณมีอาการแบบนี้เยอะหรือว่าหนัก บางทีคุณอาจจะเป็นโรคที่ชื่อว่า commitment phobia ซึ่งการที่คุณเป็นโรคนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันคุณแน่นอน และแน่นอนว่าการฟังคลิปแบบที่ผมเล่าให้ฟังนี้มันไม่ช่วยอะไรคุณ คุณต้องไปหาหมอ เพราะมันคือโรค มันต้องรับการรักษาสำหรับคนบางคนที่แค่รู้สึกแบบนี้ แต่ว่าไม่ตลอดเวลา ไม่ได้นึกถึงมันบ่อยๆ คุณอาจจะไม่เป็นโรค คุณอาจจะแค่รู้สึกว่าโดนหักอกมา โดนหักหลังมา อยากจะขอทำตัวติดๆหน่อย ยังไม่อยากยุ่งกับใคร และสักพักคุณก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ซึ่งคุณก็ต้องดูตัวเองให้ดีว่าคุณกำลังเจอกับสถานการณ์แบบไหนอยู่ และผมหวังว่าคลิปนี้คุณจะชอบนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ผม Chong Charis ครับ